เข้าสู่วัย สี่สิบ บวก ร่างกายของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างค่ะ ทั้งฮอร์โมน ผิวพรรณ และที่สำคัญคือ ความเสี่ยงของโรคบางอย่างก็เพิ่มขึ้นตามวัยด้วย หนึ่งในโรคที่ผู้หญิงวัยนี้ควรใส่ใจเป็นพิเศษก็คือมะเร็งเต้านมค่ะ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วเราสามารถป้องกันและรับมือกับมันได้ ถ้าเรารู้จักและเข้าใจมัน แล้วทำไมต้องเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกด้วยล่ะคะ สาเหตุหลักๆ ก็คือ เมื่ออายุมากขึ้น เซลล์ในร่างกายของเราก็มีการเสื่อมสภาพ และมีโอกาสผิดปกติได้มากขึ้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น การได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนสะสมเป็นเวลานาน ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่สำคัญด้วย การตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นกุญแจสำคัญที่เพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้สูงมาก วิธีการตรวจคัดกรองมีหลายอย่างค่ะ ที่นิยมและมีประสิทธิภาพสูงก็คือ การตรวจแมมโมแกรม และการตรวจอัลตราซาวด์เต้านม ซึ่งแพทย์จะแนะนำว่าเราควรตรวจแบบไหนหรือทั้งสองอย่างค่ะ ผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมใส่ใจสุขภาพของตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะเราคือหัวใจของครอบครัว ถ้าเราแข็งแรง คนรอบข้างก็จะมีความสุขไปด้วย ดังนั้นอย่ารอช้านะคะ ถ้าคุณผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม ควรปรึกษาคุณหมอ เพื่อวางแผนการตรวจคัดกรองที่เหมาะสมค่ะ มาดูแลตัวเองให้ห่างไกลมะเร็งเต้านมกันนะคะ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล